สวัสดีครับ พบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะ วันนี้นะฮะกลับถึงจังหวัดพิจิตรเรียบร้อยแล้วนะพี่นะ ใครที่รอชมพระนะฮะ วันพรุ่งนี้เช้านะฮะวันพรุ่งนี้เช้า แย่ฮะไม่ไหวจริงๆนะฮะถึงมืดแล้วนะฮะเดี๋ยวจะอธิบายว่าแต่ละองค์เป็นพระอะไรบ้างนะผมนะก็ จะได้มาชมกันในวันพรุ่งนี้นะแต่บอกเลยว่าติดเลี่ยมทุกองค์นะ ไม่แพงนะ ไม่แพงนะ เอาเบาๆแบ่งปันกันเลยนะต้องบอกเลยว่าสุดยอดนะสุดยอดแล้วก็สุดโหดมากเลยนะชุดนี้ต้องบอกก่อนเลยพี่ นะใครไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะพี่นะใครได้ไปก็ ยินดีด้วยนะยินดีด้วยนะสำหรับ พระชุดนี้ต้องบอกเลยว่าสุดโหดนะสุดโหดนี่นี่สุดโหดอยู่นี่นะ สุดโหดต้องรอวันพรุ่งนี้นะพี่นะแต่ว่าสำหรับใครที่ติดต่อขึ้นมานะครับ ผมไม่ได้ตอบนะ ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะผมอยู่ในที่อับสัญญาณมากจริงๆนะ อยู่ในที่อับสัญญาณมาก อยู่จังหวัดน่านนะ กว่าจะเดินทางมาถึงที่นี่ก็เกือบ8 ชั่วโมงนะ เจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม